สวัสดีค่ะนะคะ กลับมาเจอกับครูยุ้ยนะคะ วันนี้มาไลฟ์สดนะคะ ในส่วนของเรียนต่อประเทศออสเตรเลียดีอย่างไรนะคะ ข้อดีของการไปเรียนต่อออสเตรเลียนะคะ วันนี้ครูยุ้ยมาอยู่ที่สปป.ลาวนะนี่ก็จะแบบนะ อันนี้จะเป็นห้องการที่ลาวนี่เลยนะอันนี้ติดถนนใหญ่เลยนะ อันนี้จะเป็นห้องการที่ลาว ห้องการก็คือเป็นออฟฟิศนะ ก็ติดถนนใหญ่เดินทางสะดวกสบาย ครูยุ้ยมาไลฟ์สดเวลานี้เพราะว่าเดี๋ยวครูยุ้ยจะต้องไปทำสัมมนานะที่แบบ คือวันนี้มีด่วนก็เลยมันตรงกันที่โรงแรม ก็เลยจัดเป็น special ไป ก็เลยทำไลฟ์สดเวลานี้น้องเข้ามาดูสอบถามย้อนหลังได้นะจ๊ะ ข้อดีของการเรียนต่อออสเตรเลียตอนนี้น้องเข้ามากันละนะคะ ก็มีน้องๆคนไหนคำถามอะไรก็สามารถที่จะสอบถามได้นะออสเตรเลียดีอย่างไรนะ อันดับแรกเลยคอร์สหลากหลายนะ สามารถเฮ็ดเวียกหรือว่าทำงานได้มีน้องสปป.ลาวตามเอื้อยุ้ยด้วยในเพจนี้ สามารถที่จะเรียนแล้วก็ทำงานได้ในประเทศออสเตรเลียเรียนภาษาเริ่มต้นที่ประมาณแสนกว่าบาท หรือประมาณ 5,000 ดอลลาร์นะ หรือว่า คือน้องสามารถที่จะลงภาษา 6 เดือน 1 ปียุ้ยขอดื่มน้ำแป๊บนึงนะยุ้ยขอดื่มน้ำนิดนึง ยุ้ยขอดื่มน้ำนะคอแห้งมากเลยพักนี้ เพราะว่า จัดงานสัมมนาที่สปป.ลาวเกือบทุกวันเลย ค่าเรียนไม่แพงเมื่อกี้ภาษา หรือว่าเรียนภาษา 6 เดือนสามารถแบ่งจ่ายนะลง 1 ปีจ่าย 6 เดือนได้นะก็สามารถที่จะประหยัดเรียนแล้วก็เฮ็ดเวียกหรือทำงานไปได้ในระหว่างหลังเลิกเรียน ตามกฎหมายเนี่ยสามารถทำงานได้ 40 ชั่วโมงต่อ 2 สัปดาห์ หรือฟังแล้วงงใช่ไหม 20 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ค่าแรงตอนนี้ก็แบบติดระดับโลกสูงค่อนข้างสูงเลยนะ คือไปใหม่ๆอาจจะได้สักประมาณ 40,000 ต่อเดือน อยู่ๆไปก็ได้ 60,000 70,000 ก็ขยับขึ้นไปเรื่อยๆ บางคนก็เป็นแสนต่อเดือนนะ อันนี้พาร์ทไทม์หลังเลิกเรียนนะทำไมถึงได้รายได้สูง เพราะว่าค่าแรงของออสเตรเลียเนี่ยสูงติดระดับโลกเลยนะ แล้วก็คอร์สเนี่ยมีตั้งแต่ Certificate Diploma เมื่อกี้ภาษาใช่ไหม Certificate Diploma เริ่มต้นที่ประมาณ 20,000 บาทแล้วกัน 20,000 20,000 นิดหน่อยก็มี หรือจะจ่ายรายเดือนก็ตกอยู่ที่ประมาณ 10,000 บาท 400 ประมาณเท่าไหร่อ่ะ 400 ดอลลาร์ จ่ายรายเดือนก็ได้นะ สามารถที่จะสอบถามได้ที่ WhatsApp นะ หรือว่าเบอร์ครูยุ้ยที่ขึ้นบนหน้าจอได้นะ แต่ตอนนี้ครูยุ้ยอยู่ที่สปป.ลาว สามารถที่จะติดต่อน้องๆในออฟฟิศได้เหมือนกันนะจ๊ะ การที่จะเรียน Certificate Diploma เนี่ยน้องจะต้องมีการสอบออนไลน์แต่สอบฟรีนะจ๊ะ ก็ติดต่อที่ห้องการ Study Plus ที่ลาวก็ได้หรือที่ออฟฟิศที่ไทยก็ได้ สามารถที่จะรู้ระดับภาษาของตัวเองว่าโอเคแบบสมมุติว่าเรียน Dip Cert มันขอระดับประมาณ Upper Intermediate ระดับกลางที่จะเรียนได้นะ ก็ได้วีซ่ายาว มี 1 ปี 2 ปี 3 ปีก็มีนะ เป็นวีซ่ายาวไปเลย สามารถที่จะสมัครได้เหมือนกัน หรือว่าจะเรียนต่อปริญญาตรีโทเอก มีเกือบทุกคณะเลยที่แบบน้องต้องการนะ ก็แบบความหลากหลายของ Subject หรือว่าคอร์สเรียนเนี่ยค่อนข้างหลากหลาย แล้วเราก็มีทุนด้วยสามารถที่จะสอบนะคะ สอบทุนทั้งเด็กไทยเด็กสปปลาวสอบทุนได้ ก็เดี๋ยวครูยุ้ยจะจัดงานวันที่ 8 ตุลาของน้องคนไทยเสาร์ที่โรงแรมคราวพลาซ่าตรงข้ามกับสวนลุมพินีลง BTS ศาลาแดงหรือ MRT สีลม ส่วนน้องสปปลาวจัดที่คลาวพลาซ่าเหมือนกันที่นครหลวงเวียงจันทน์เดือนหน้านะ เดือนนี้เดือนอะไรเดือนหน้าก็คือเดือนตุลาจัดเหมือนกันนะติดตามข่าวสารที่ครูจัดงานที่คลาวทั้งที่ไทยกับที่ลาวโรงแรมชื่อเดียวกันเลยจัดตอนนี้จัดทุกเดือนเลยนะก็ตามข่าวสารกันได้นะแล้วก็สอบทุนของเด็กลาวเนี่ยจะสอบทุนวันที่ 1 ใช่ไหมคะ1ก็คือเสาร์นี้ 1 ตุลาที่สอบทุนเนี่ยที่ปากประสัก College ที่วิทยาลัยปากประสักนะ ทีนี้ออสเตรเลียเนี่ยรู้ละมีคอร์สภาษาปริญญาตรีโทเอก Dip Cert ใช่ไหมแล้วจะมีแบบคอร์สแบบ pathway เรียนภาษา แล้วก็เรียน Diploma Certificate ต่อเข้าปี 2 ของมหาวิทยาลัย ได้ในส่วนของปริญญาตรีจบมาได้วีซ่าเฮ็ดเวียก ข้อดีของการไปเรียนต่อออสเตรเลียเนี่ยนะไม่ว่าจะเรียน Diploma Certificate อย่าง 2 ปีนะ ก็เรียนอยู่ใน เป็นอาชีพที่ขาดแคลนเดี๋ยวครูจะแปะลิงก์ไว้ให้ เป็นหลายแล้วอาชีพที่ขาดแคลน จบมาแล้วได้วีซ่าเฮ็ดเวียกค่าเรียนไม่แพงนะ เริ่มต้นที่ประมาณ หมื่นกว่าบาท 20,000 กว่าบาทก็มีนะ ก็ได้วีซ่าเฮ็ดเวียกปีครึ่ง 485 หรือว่าจบปริญญาตรีโทเอกได้ Post Study Work Visa นะ PSW Visa ก็ได้วีซ่าทำงานเริ่มต้นที่ 2 ปีหรือมากกว่าครูก็จะมีบริการตรงนี้ให้นะ เด็กครูก็จะ ในการสมัครไม่ได้คิดค่าบริการใดๆเป็นค่าบริการฟรีดีมากๆเลยนะ สมัครกันเข้ามาเยอะๆ การสมัครเรียนต่อส่งพาสปอร์ตทรานสคริปต์รีซูเม่ก่อน ที่ออฟฟิศที่ไทยแลนด์หรือว่าลาวก็ได้ครูยุ้ยจะเดี๋ยวแปะเบอร์ไว้ให้นะ หรือว่าสมัครสมาชิกเมื่อการมีการสอบทุนนะทั้งไทยกับลาวนะครูยุ้ยแปะเป็นไลน์แอดเป็นไลน์โฆษณาให้ไทยกับลาวจะแยกกันนะ อันนี้น้องๆเนี่ยสามารถที่จะแบบเลือกคอร์สเรียนในออสเตรเลียเนี้ยติดแบบระดับมาตรฐานระดับโลกเลย ต้นๆของโลกในการศึกษา เพราะว่าออสเตรเลียเนี่ยได้รายได้จากการศึกษาที่น้องๆต่างชาติไปเรียนเนี่ยตอนนี้นะคะ อันดับหนึ่ง ในการศึกษารายได้ของออสเตรเลียเนี่ยเกี่ยวกับ education อันดับหนึ่งแล้วก็ travel นะเกี่ยวกับการท่องเที่ยว เขาไม่ได้แบบผลิตของแล้วส่งออกอะไรเงี้ยผลิตอาหารอย่างประเทศไทยอะไรเงี้ยนะรายได้เขาเนี่ยได้รับจากการศึกษาจากเด็กนักเรียนต่างชาติอันดับหนึ่งแล้วก็การท่องเที่ยวในขณะนี้นะอันนี้ก็จะแบบข้อดีของการเรียนต่อออสเตรเลียที่สำคัญ นักเรียนต่างชาติเนี่ยประกันเนี่ยดีมากๆเลยประกันของนักศึกษาต่างชาติคุ้มครองถ้าเกิดดูหลายๆประเทศในระหว่างโควิดใช่ไหมเขาไม่ได้ครอบคลุมแต่ว่าประกันสุขภาพของออสเตรเลียเนี่ยคุ้มครอง cover ในส่วนของโควิดดูแลเด็กนักเรียนต่างชาติเหมือนแบบ ทางรัฐบาลเนี่ยออกมากล่าวนโยบายของแบบจะดูแลเด็กนักเรียนต่างชาติเหมือนคนที่แบบในประเทศแบบรักเด็กนักเรียนเนี่ยเหมือนแบบเป็นประชากรของเขาเลยนะเป็นคนข้างบ้านแบบเป็น neighbor เป็นอะไรต่างๆซึ่งอันนี้จะเป็นนโยบายของรัฐบาลที่ดีมากๆเลยเวลาน้องไปเรียนที่ออสเตรเลียเนี่ยการเจ็บป่วยนะก็จะมีแบบแอปพลิเคชันหรือเว็บไซต์เข้าไปนัดแพทย์แล้วก็ไปหาหมอซึ่งแพทย์เยอะมากในประเทศออสเตรเลียอันนี้จะเป็นข้อดีของการไปเรียนต่อประเทศออสเตรเลียแล้วก็สามารถที่จะสมัครเป็นพลเมืองออสเตรเลียได้นะก็จะมี point ต่างๆไม่ว่าจะเป็นอายุผลสอบ IELTS แล้วก็จะต้องดู skill list นะเป็นสายอาชีพที่เขาต้องการหรือว่าจะเรียนใน regional area ก็ได้แต้มเพิ่มนะคะในส่วนของอายุก็จะมีคะแนนเหมือนกันผลสอบประสบการณ์แล้วก็เป็นสปอนแล้วก็หรือว่าจะมีสปอนเซอร์ต่างๆก็จะได้คะแนนเพิ่มด้วยสามารถที่จะ ได้สมัครเป็นพลเมืองในประเทศออสเตรเลียได้นะที่สำคัญเนี่ยออสเตรเลียเนี่ยข้อดีดื่มน้ำก่อนคอแห้งเนาะ ฟังเพลงไปด้วยเนาะ ออสเตรเลียเองเนี่ยจะเปิดกว้างสำหรับทุกเพศเลยชื่อมีออสเตรเลียเนี่ยจดทะเบียนผู้หญิงกับผู้หญิงได้ผู้หญิงกับผู้ชายได้ผู้ชายกับผู้ชายได้หรือว่าจดความสัมพันธ์นะเขาเรียกว่าจด relation จด relationship ซึ่งเมืองไทยไม่มีสามารถทำวีซ่าผู้ติดตามได้คนหนึงเรียนคนหนึงเฮ็ดเวียกคนหนึงทำงานสามารถทำงานได้ full time สำหรับ partner คนหนึงเรียนสมมุติคนหนึงเรียน diploma certificate เทอมหนึ่งประมาณ10,000กว่าบาท อย่างเงี้ยอีกคนหนึงทำงานได้เต็มเวลา อันนั้นไม่ได้จดทะเบียนอันอาจจะมีแบบจด partner จดทะเบียนก็ได้หรือจด partner ผู้หญิงจดกับผู้หญิงก็ได้ผู้ชายจดกับผู้ชายผู้หญิงจดกับผู้ชายก็ได้จด partner ซึ่งดีมากๆอันนี้อาจจะสอบถามคุยอีกทีหนึ่งนะก็แบบอันนี้จะลงรายละเอียดมากๆเลยในการ ทำวีซ่าชนิดแบบวีซ่าผู้ติดตามจะลงรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะอันนี้ทางเราก็รับทำเหมือนกันซึ่งดีมากๆจะเปิดกว้างสำหรับทุกเพศนะ ที่จะแบบ ไปเรียนแล้วก็ทำงานในประเทศออสเตรเลียหรือว่า ในการที่สมัครเป็นพลเมืองเขาเปิดกว้างมากๆเลยเปิดกว้างเกี่ยวกับทางเพศนะก็จะมีแบบกิจกรรมหรือว่าจดทะเบียนกันได้ในเพศเดียวกันที่สำคัญเนี่ยไม่ไกลจากประเทศไทยแล้วก็สปป.ลาวในการปรับตัวเนี่ยจะปรับง่ายเพราะว่าที่นู่นเนี่ยจะเป็น multi culture ซึ่งเขาจะไม่มีการแบ่งแยกชนชั้นสีผิวอย่างคุยไปอย่างเงี้ยนะก็แบบ หลายๆ คือมี migration พูดง่ายๆว่ามีการโยกย้ายถิ่นฐาน อย่างเช่นในอดีตเนี่ยจะมีคนจีนหรือคนไทยหรือสปปลาวเนี่ยได้ PR แล้วก็เป็นพลเมืองถือพาสปอร์ตออสเตรเลียก็ค่อนข้างเยอะมากๆเลย จะเป็นแบบไทยมันจะมีไทยทาวน์หรือว่าจะเป็นคนลาวจะอยู่ที่แคปรามาตานะจะเป็นเมืองของคนลาวอะไรเงี้ยตามเมืองต่างๆก็จะมี ก็จะเปิดกว้างสำหรับหลายๆประเทศเนี่ยโยกย้ายถิ่นฐานแล้วก็เป็นพลเมืองในประเทศนั้นๆ ซึ่งสามารถถือพาสปอร์ตในประเทศออสเตรเลียได้นะ แล้วก็จะมีคนไหนไม่คลิกไลค์คลิกแชร์นะ ก็จะไม่ยุ้ยจะไม่เห็นคำถาม ตอนนี้ไม่เห็นคำถามนะ แต่เห็นน้องๆเข้ามาเบิ่งเข้ามาดูไลฟ์สดคุณยุ้ยก็ค่อนข้างเยอะละนะจ๊ะ คลิกไลค์คลิกแชร์จะไม่เห็นคำถามเลยไม่เห็นเลยนะ เดี๋ยวคุณยุ้ยจะอาจจะดูอีกเครื่องหนึ่งของลูกน้องคุณยุ้ยดู เดี๋ยวตอบคำถามอีกทีหนึ่ง ทีนี้ออสเตรเลียเนี้ยจะมีแหล่งท่องเที่ยวที่ธรรมชาติดีมากๆเลย เช่นบอนไดบีชหรือว่าบลูเมาน์เทนนะสเปโร่บีชหรือว่าจะเป็นGreat Barrier Reef แล้วก็เขาเรียกอะไรอะปะการังที่สวยที่สุดในโลกก็จะอยู่ในประเทศออสเตรเลียนะ เป็นแบบแนวปะการังที่แบบสวยที่สุดและยาวที่สุด เดี๋ยวพี่ขอแบบ ขอยืมเฟซเขาเรียกมือถือของแป้งเป็นแบบไม่ใช่ออฟฟิศเป็นแบบเครื่อง พี่จะดูว่ามีน้องๆเนี่ยเขาเข้ามาสอบถามไหมเนาะเพราะว่าครูใช้อันนี้อยู่เนาะแป๊บนึงนะ อันนี้ครูจะขอดูแป๊บนึงนะ ว่าจะมีคนมาสอบถามอะไรไหมแป๊บนึงนะ เดี๋ยวครูดูว่ามีใครเข้ามาสอบถาม ไหมนะ เดี๋ยวพี่ขอดูในเครื่องนะ ตอนนี้ไลฟ์สดอยู่มีคนมาสอบถามไหมเพราะว่าคนไหนไม่คลิกไลค์คลิกแชร์ตอนนี้เริ่มมีน้องๆเนี่ยเข้ามากันละนะจ๊ะ เครื่องแป้งปิดเสียงโอเคตอนนี้เดี๋ยวพี่ปิดเสียงแป๊บหนึ่งขอบคุณค่ะ ถ้าออสเตรเลียเนี่ยปรับอยู่ในเลเวล3จริงๆแล้วยังไม่ประกาศ แต่พี่ว่าแนวโน้มไม่ปรับ เพราะว่าออสเตรเลียเนี่ยเขาอยากจะได้รายได้ในการเฮ็ดวีซ่าหรือทำวีซ่านะครูคิดว่าไม่ปรับเลเวลนะใน 30เดือนนี้จะมีการประกาศปรับเลเวล country หรือว่าเป็นสถาบันแต่ครูยุ้ยความรู้สึกของครูยุ้ยนะ ปรับเลเวลไม่ได้ปรับหรอกความรู้สึกของครูยุ้ยนะ เพราะว่าทางรัฐบาลต้องการรายได้สำหรับเด็กนักเรียนต่างชาติที่จะไปเรียนในประเทศออสเตรเลียนะจ๊ะ เห็นข้อความไหมจริงๆแล้วในไลฟ์สดของครูยุ้ยไม่เห็นเลยนะ มีแค่บางคำถามที่เห็นน้องนัทครูยุ้ยไม่เห็นต้องมาดูอีกเครื่องหนึ่งอันนี้จะเป็น Facebook ส่วนตัวของเพราะว่า Facebook ปิดการมองเห็น คนไหนไม่มีส่วนร่วมจะไม่มองไม่เห็นเลย น้องนัทครูยุ้ยไม่เห็นนะครูยุ้ยต้องไปใช้เป็น Facebook ของน้องแป้งในออฟฟิศของครูยุ้ยถึงจะเห็นว่าถามอะไร แล้วก็จะมีน้องฉัตรชยาเนาะออสเตรเลียเนี่ยกิจกรรมนะ แล้วก็การทำงานหางานยากไหม เด็กคุยส่งไปส่วนใหญ่ได้งานประมาณไม่เกิน 2 อาทิตย์ แต่ส่วนใหญ่จะได้งานประมาณ week แรกครูยุ้ยจะมีอบรมก่อนการเดินทาง ในการที่จะทำงานหางานทุกคนนะก่อนบินนะจ๊ะเฟซบุ๊กเนี่ยปิดการมองเห็นจะไม่ค่อยเห็นกันนะจ๊ะนะ แล้วก็ในส่วนของ การท่องเที่ยวนะออสเตรเลียเนี่ยติดอันดับในการที่จะเที่ยว เพราะว่าทางออสเตรเลียเนี่ยมีกิจกรรมหรือว่า outdoor มีแบบสมมติว่าเด็กนักเรียนเนี่ยจะแบบขนาดแบบคือเขาจะมีบัตรหรือว่าจะเป็นเขาเรียกอะไรแบบจ่ายเงินรายปีเลยเที่ยว National Park มีกางเต็นท์ใช้ไฟฟรีอาบน้ำห้องน้ำฟรีออสเตรเลียเนี่ยดื่มน้ำได้จากก๊อกซึ่งแบบเที่ยวธรรมชาติเนี่ยเห็นจิงโจ้ให้อาหารจิงโจ้หรือว่าตัว สัตว์เนี่ยนกหรือว่าแบบคือเวลาเข้าไปใน park เนี่ยจะเห็นตัวจิงโจ้ไปให้อาหารจิงโจ้ในสวนสาธารณะได้เลย เราจะ camping ใช้ไฟฟรีหรือว่าจะแบบมี special ต่างๆ เขาจะเป็นรายปีเลย หรือว่ากิจกรรมแฟนคุณยุ้ยเป็นคนออสเตรเลียใช่ไหมเรือเนี่ยสามารถซื้อได้ประมาณ 2-3 แสนก็มีเป็นเจ้าของเรือได้จนประมาณถึง 10 ล้านเลยนะมีตั้งแต่ราคาประมาณ 2-3 แสนจนถึง 10 ล้านแบบ 10 ล้านแบบได้เรือยอชต์แบบหรูฮารูฮารามาก แต่ 2-3 แสนสามารถที่จะซื้อเรือขับในประเทศออสเตรเลียได้ เพราะว่าคนที่นู่นชอบขับเรือ บ้านของคุณยุ้ยเนี่ยแฟนเขาก็มีเรือนะจ๊ะโอเคกิจกรรม ดีมากๆเลยแล้วแบบกิจกรรมที่นู่นเนี่ยคือแบบฟรีแบบกิจกรรมแบบ camping หรือว่าเที่ยวทะเลมี fishing นู่นนี่ทางรัฐบาลไม่ได้เก็บเงิน ซึ่งดีมากๆเลย แต่ว่าบางที่ National Park จะเก็บค่าเข้าแต่ถูกมากๆนะ ทีนี้ออสเตรเลียเนี่ยค่าเรียนทุนนะคำถามต่อไปทุนมีถึง 100%ไหมปริญญาตรีโทเอกมีค่าเรียนทุนถึง 100%เลยนะ อย่างเช่นหลาย ๆ มหาวิทยาลัยเช่น ตอนเดี๋ยวจะมีในส่วนของอะไรอะ Deakin University แล้วก็มีมหาวิทยาลัยที่เป็น list ต่างๆ เดี๋ยวครูจะจัดงานที่ประเทศลาวเนี่ยเสงสอบวันที่ 1 ตุลาที่วิทยาลัยปากประสักเวลาบ่ายโมงถึง5โมงครึ่งนะ 13นาฬิกาถึง 17นาฬิกาไปเสงกันได้นะ แล้วก็ลงทะเบียนได้กับพี่แป้ง พี่แป้งเบอร์ที่ลาวเนี่ยเบอร์อะไรเอ่ย
9589
น้องแป้งเดินมา น้องสมปลาวเขาดูด้วย น้องแป้งบอกเบอร์อะไร
โดยสบายดี
สบายดีนะ
เบอร์โทรที่ลาวอยู่ห้องการออฟฟิศอยู่ลาวเนาะก็คือ 95894470
นะโอเค อันนี้จะเป็นพี่แป้งอยู่ที่สปปลาวนครหลวงเวียงจันทร์โอเค อันนี้มา นี่จะเป็นออฟฟิศในที่สปปลาวก็จะมีหลายออฟฟิศรวมถึงในออสเตรเลียด้วยนะ จะอยู่ที่เซเลฮิลนะจ๊ะ สนใจอยากเรียนภาษาออสเตรเลียประมาณ 6-9 เดือนเนี่ยค่าเรียนประมาณแสนนิดๆรวมแล้วประมาณแสนกลางๆสามารถน้องนัทณัฐมนน่าจะมาจากประเทศไทยนะทัก WhatsApp ของเอื้อยยุ้ยได้ครูยุ้ยได้นะที่ 0864167060 หรือโทรไปก็ได้ที่ 0864167060 นะก็ครูยุ้ย divert ไปที่ลูกน้องครูยุ้ยก็จะเป็น พี่แซนหรือพี่หญิงรับนะก็แบบสอบถามได้นะ อันนี้ก็แบบน้องนัทณัฐมนนะก็สามารถที่จะติดต่อได้ที่เบอร์หรือว่า WhatsApp ครูยุ้ยก็ได้นะถ้าเกิดเป็นเบอร์เนี่ยเบอร์ครูยุ้ยเนี่ยจะ divert ไปที่ลูกน้องที่สำนักงานที่ประเทศไทยนะแล้วก็ตอนนี้นะก็น้องสปป.ลาวเข้ามากันด้วยนะสบายดีนะจ๊ะก็ประเทศไทยเนี่ยจะจัดงานเรื่องเรียนต่อ แล้วก็การสมัครเป็นพลเมืองด้วยเพราะว่าแฟนครูยุ้ยเนี่ยสอบขึ้นทะเบียนนะในการที่จะทำ migration แฟนครูยุ้ยของแฟนครูยุ้ยเนี่ยเป็นคนออสเตรเลียนะก็ไปกันที่วันที่ของคนไทยนะเสาร์ที่ 8 ตุลาที่โรงแรมคลาวพลาซ่าลุมพินีอันนี้ของคนไทยนะลง BTS ศาลาแดงหรือ MRT สีลมนะจ๊ะเวลาบ่ายโมงถึง5 โมงเย็นเหมือนกันส่วนน้องสปป.ลาวไปเสงมีทุนวันที่ 1 เสาร์เนี้ยตุลานะจ๊ะก็ที่วิทยาลัยปากประสักคอลเลจอันนี้เป็นคนลาวนะ ที่ 13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกานะจ๊ะโอเคอันนี้ก็จะเป็น ในส่วนของข้อดีของการเรียนต่อออสเตรเลียส่วนระยะเวลานะปรับตัวง่ายที่เพิร์ธนะตอนนี้ก็ปรับเวลาที่ 2 ชั่วโมงใช่ไหมคะอย่างซิดนีย์เมลเบิร์นนู่นนี่ก็เท่าไหร่3 ชั่วโมงซึ่งเวลาใกล้เคียงกับบ้านเราที่ประเทศไทยแล้วก็สปป.ลาวนะถ้าเกิดปรับเวลามันจะมีแค่1 ชั่วโมงฝั่งเพิร์ธก็มีนะจ๊ะออสเตรเลียจะมีเวลาปรับนะเข้าในส่วนของแบบเข้าฤดูต่างๆปรับขึ้นมาซึ่ง เวลานี้ใกล้เคียงกับที่ประเทศไทยแล้วก็สปป.ลาวอันนี้ก็จะเป็นข้อดีของการไปเรียนต่อออสเตรเลียและที่สำคัญเนี่ยมีกงสุลของไทยหรือสปป.ลาวเนี่ยอยู่ในประเทศออสเตรเลียเวลามีกิจกรรมนะหรือว่าจะ ต่อพาสปอร์ตทำพาสปอร์ตเฮ็ดพาสปอร์ตเนี่ยสะดวกสบาย ก็ประเทศไทยเนี่ยก็จะมีแบบรถโชว์ก็มีตามเมืองต่างๆที่กงสุลไทยเฮ็ดพาสปอร์ตทำพาสปอร์ตอะไรเงี้ยที่สปป.ลาวก็สามารถที่จะทำพาสปอร์ตเวลาถูกพาสปอร์ตหมดในที่ประเทศออสเตรเลียเนี่ยสามารถที่จะทำพาสปอร์ตใหม่ในประเทศของใน ออสเตรเลียได้อันนี้คือข้อดีนะแล้วก็จะมีกงสุลติดต่อได้สะดวกสบายเลยโอเคอันนี้ก็จะแบบนะข้อดีของการเรียนต่อออสเตรเลียนะก็จะเป็นแบบอันนี้จะเป็นแบบน้ำจิ้มนะคนไหนอยากจะไปฟังสัมมนาแล้วก็สมัครทุนต่างๆโปรโมชั่นในงานเนี่ยจะมีโปรโมชั่น ตอนนี้ออสเตรเลียจะมีจับฉลากเรียนภาษาฟรีเลยในงานของครูยุ้ยเวลาจัดงานนะ ไปตามกันในงานได้ ก็เร็วๆนี้ที่ไทยเนี่ยวันที่เสาร์ที่ 8 ตุลามีในงานจะมีจับฉลากทุนเรียนภาษาฟรีไปเลยนะ ที่ออสเตรเลียของน้องสปปลาวเพิ่งจับไปที่คลาวพลาซ่าที่สปปลาวที่เสาร์ที่ผ่านมานะ ตามกันนะครูยุ้ยจะจัดงานทุกเดือนเลยที่ไทยแล้วก็สปปลาวด้วยนะขอบคุณค่ะที่ตามกันครูยุ้ยไม่ได้ไลฟ์สดตอนช่วงกลางคืนวันนี้เพราะว่าเดี๋ยวครูยุ้ยจะต้องจัดสัมมนาด่วนนะที่น้องๆเป็น high school ที่สปปลาวนะก็เลยมาทำไลฟ์สดก่อนเดี๋ยวจะปักหมุดไว้ให้ เดี๋ยวเข้ามาดูกันนะจ๊ะย้อนหลังน้องสปปลาวก็ติดต่อครูยุ้ยได้เหมือนกันที่ห้องการสปปลาวเจอกันที่ประเทศไทยทุกเดือน แล้วก็สปปลาวทุกเดือนได้นะจ๊ะบ๊ายบายขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะเดี๋ยวครูยุ้ยจะแปะลิงก์เป็น LINE แอดรับข่าวสารทุน 39 ประเทศทั่วโลกให้นะแล้วก็เบอร์ที่ไทยกับลาวได้นะจ๊ะบ๊ายบายเออลืมอย่างหนึ่งครูยุ้ยเนี่ยจะต่อวีซ่าในออสเตรเลียได้ bridging วีซ่าออกมาทันทีเป็น auto grant เลยนะจ๊ะการต่อวีซ่าในประเทศออสเตรเลียของครูยุ้ยจะได้ทันทีอันนี้ดีมากๆเลยนะจ๊ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบาย